นั่นไปเลยสิ
เร็ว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  ระวังหอยเด้อเรียน
เก่งเก่งได้บ่นี่ตัวนึงนี่ตัวนึง ได้บ่เอาเขาแล้ว เขาในไทยแล้วอ่ะ
โอ้ไปแล้วลุดเลยนะ
รถมือซ้ำ
เราขึ้นโคก โอ้ฝีมือเลย
ฝีมือคักแค่ว่า
เอาขึ้นโคกเลย ของแท้ของแท้
น้ำพญาเก๋แล้วได้
นี่แม่งโต
ปุ่นปุ่นครับปุ่น
ยายเอ้ย
หาเนี่ยมันเจ็บไม่กี่โตเลย เจ็บไม่กี่โตกัน
ปลานี่กลัวพี่น้องโอ้แฉปลาปากเด้อพี่น้องปลาปากแล้วนี่ปากมันพี่น้องปลาปาก
มาครับมากินข้าวได้ป่ะนี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็อยู่กับช่องชมทุ่ง Channel ครับผม วันนี้กำลังแต่งเครื่องครับ จิบ พากันไปกินข้าวปลาครับผม ไปสูบสาครับ วันหยุดครับมื้อนี้ พากันกินข้าวปลาครับ พ่อเรากำลังแต่งเครื่อง ไปสูบครับ สาหน่อยหน่อยนะครับ สูบข้าวเดียวกันแล้ว นี่มัน
มันเบิดเลยมันบูดไปจริงๆมัน
มีอยู่นั่น
นี่บ่หลาย
ไปครับไปเบิ้งน้ำกันไปตั้งเครื่องไว้ สูบน้ำกันครับ เจอกันอยุสาครับผม มาครับพอดมองแล้ว จะเล่งเขาว่าได้
เอา แบกเอา
อยู่ข้างในบ่ครับอยู่ข้างใน ให้แบกไปข้าวหนึ่งครับ
เดี๋ยวก็แบกเลย บ่ได้ไปซื้อน้ำมัน
ครับพอแล้วครับ ครับเดี๋ยวเอาลงไปพุ่นนะครับพุ่นพ่อไม้เอาล้อมาใจเหรอ
ปามที่เหลือให้เก็บก่อน
<laughs> ที่มีบ่ครับ มีป่าบ่
นี่มันนี่แหละ
พ่อได้ก้อยครับ ให้เพิ่นกำลังเอาล้อมาใส่ครับ ไปครับ ไปหามตัวครับ
น้ำมันกูเติมเต็มถัง
กูเติม กูมาถังกูตั้งอยู่พุ่น น้ำมัน
บ่ มีอยู่ มันยังบ่
บ่มีโดนนี่ น้ำมันกูซื้อมาอยู่พุ่น ตั้งอยู่ต้นเผา
มันบ่ใครพ้นแหม เขาเติมไว้ก็เบิดเด้
มันนั่น มันเคยออกไว้
นี่ครับ สา หน่วยใหญ่อยู่เด้ครับนี่ มีปลาครับพุ่น ปลาบุบบับบุบบับเนี่ย
นะ นี่คือกับบ้าน
เอาสูบลงทางน้ำไปเลยบ่
เออ เพราะว่าผมคุณบ่ในเกียร์
สูบน้ำให้เพิ่นได้ไหมพี่
<laughs> บริการสูบน้ำเรื่องดีครับ
ก็ดีอยู่แหละ ขวดอยู่บ่ได้ บ่ต้องเข้ามาในขวด มันจังว่าอยู่ขวดกระเด็นเนาะ
ตั้งเครื่องไว้ครับมัน เรียกว่านอกนะ
ช่วยจักหน่อย
ปลาโดดเลยครับ ปลาโดดแล้ว ไปครับมัน ตั้งเครื่องไว้จักหน่อยครับ น้ำบกยังไม่เบิ่งนำกันครับ สิมีปลาบ่ ตั้งเครื่องไว้ก่อนครับ เดี๋ยวน้ำบกยังเจอกันครับผม สวัสดีครับ มาครับ บัดนี้น้ำเฮาสูบเบิดแล้ว สาใหญ่อยู่ครับ มันต้องตื้น เพิ่นกำลังพากันลงเก็บครับ พากันลงเก็บอยู่ นี่ครับ ปลาขาว
แล้วมีโชว์ซิได้ปลาอะไรบ้าง
ได้ปลาอะไร
สีอะไร ปลาสีอะไร
ก็สิตายแน่บ่ตายแน่ก็เรียกปกตินั่นแหละเจ้านายเอ้ย
ปลาขาวครับ คุณสีตัวใหญ่ๆ นั่น จับเลย จับเลย
โอ้ นู่น นู่น จับตัวใหญ่มาก
นี่ นี่ นี่สิ ปลาปากไง โอ้ ปากใหญ่ ปากใหญ่มัน
ยกโซ่ซะก่อนตัว
นี่ครับ ปลาปากใหญ่ หมู
มาจูบ มาจูบ
พี่ ปลาปาก แล้วปลาขาวสวยหน่อยครับ
นี่ป่าเขาดินี่
นี่โอ้พี่โอ้พี่
นี่ครับปลาปากไง
ปลาปากไง
โอ้ ลง
โอ้ยพุ่น
ก้อยก็ดีนี่ก้อย
โอ้ตัวน้อย อันนี้พวกเน้นตัวใหญ่ เน้นตัวน้อย
เอาลง
ปากกาเฮ้ย
นี่ครับปลาปากไง
พี่พ่อแล้วจับได้ครับ
ผมเมียแล้ว
เอาเดี๋ยวว่าปิ้งแล้ว ปลาสลิดครับนี่นั่นปลาสลิดนี่นั่นละจัดการแล้ว ไปแล้วกันแล้ว
ผมไม่เอาหรอก
น้ำมันน้ำมัน
บ่ใส่กับพี่ตัว
ปลาสอยกับมี
บ่ใส่กับพี่
มาผมแกะอันนี้พร้อมเนาะ
แล้วนี่หลายครับปลาหน่อย ปลาความันบ่แม่นหม่นตมเบิ่นบ่ปลาควา
แม่
มันอยู่ในป่า
ปลาคิ้วไหม
เออเฮ้ยเฮ้ยอยู่หันละนอนอยู่ที่กูนั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ย
ทางที่เป็นไงครับมันเป็นปลาคอกัน
เบิ่งครับมีปลาควาใหญ่จังตัวบ่
ทางหัวมันบ่ขาดเลยฆ่ากันอยู่
เฮ้ย เบิ่งครับเพิ่นเปิดหาปลาคออยู่
จับจับบ่ที่
แต่จับปลาคอใหญ่สิ
บ่มีเกี่ยวเนาะ บ่มีเกี่ยว
มีปลาคอใหญ่บุบบ่ำจังตัวบ่
ผมจับได้ละสองตัว
ปลาคอบ่
แม่นครับ
ใส่ขี้เอาออกเบิ่งกันนะมือแม่น
<laughs>
เบิ่งกันนะสิ
นี่แหละมันจะอยู่ในนี่แหละปลาคอ
โอ้มันอยู่ในนี่คักๆเด้อนี่
ไปนี่นั่นบ่
นี่แม่นเบิดนี่
เกี่ยวบ่
มันนี่
นี่มันนี่อยู่ในนี่เลยสิ
พูนอย่างนั้น
อีหยัง โอ้ยมันก็อยู่ในนี่คักๆเดี๋ยวปลาไหลปลาหยังหมู่นั่น
มันไม่มีปลา
มันต้องม่วนนี่นี่แหละ
เล่าว่ากระดาษเพิ่นสิ
เจ้าของบ่มีเกี่ยวเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นลืมเบิ่งอันนี้กันครับ มีจักตัวบ่คอ
ไหม ไม่เกี่ยววะ
ปลานั่นน้อย
ปลาแม่
เกี่ยวมาก่อนกินก็ได้
ปลาปาก
ปลา ปลาอีหยังมาสิตัวไงเพ่
เป็นลูกมัน
เต้ปลาคอนั่นเหรอ
ปลาคอ คอใหญ่
ปลาคอใหญ่ครับนั่น
ปลาคอเบิดใหญ่เอา คอเบิดใหญ่
เอาคุณไปช่วย
เอ้า
บักใหญ่แบบจริงเลยวะ
มันต้องอยู่ในนี่ล่ะ
เขาลักซอดมันแล้วล่ะ
แม่น
เลี้ยงให้เขาลัก
มันไม่กินละ
มันก็กินข้าวโพด
ปลาหน่อยแม่ซ้อนๆเนาะปลาหน่อย
ตอนเอาปลาหน่อย
งุ้มอยู่ในขี้ตมพุ่นเด้พ่อใหญ่เก๋งุ้มเบิ่ง
แสดงว่าปลาหมุน
หมุนตม
มันหมุนตมแล้ว
ต้มหลายเนาะมันก็หม่นแล้ว
มันอยู่ในขี้ตม
มันสิบ่ลึดลัดลึดลัด
พุ่นนี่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 
ปลาสลิด
พ่อใหญ่เก๋
เดี๋ยวนั่นเอานั่นลงหาเป็นจะบาทนะเออเดี๋ยวมาลงเดี๋ยวยังเดี๋ยวมาลง จริงหน่อย
นี่มาครับ
ยังไม่เหยียบไปอย่างบัดมึง
พี่แม่มาออกมาข้างหลังผิดเหรอ
พี่เนี่ยเจ้าไปอยู่อย่างแท่งพูด
เจ้าไปเหยียบมันก็งุ้มลง
มันลม
ก็ลม
เอามันก็ลมตัวเจ้าไปเยียดยืนอย่างเงี้ย พอจุกไปเยียดขึ้นเจ้าไปยืนนี่ไปเหยียบมันไปจม
ก็ลูกมัน
พุ่นนี่ปลาคอ
เนี่ยเนี่ยบ่แม่นใบไม้
แม่นบ่
เฮ้ยนี่พ่อนี่นี่นี่มาแล้ว
มันอยู่ตม
เว้ยมันหม่นตม
สีมาสิจัดการมันเร็ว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 ได้ละได้ละนี่มันมาทางพี่นี่นี่นี่อยู่นี่เห็นไหม
มันอักในป่า
ไหลไหลมันนี่นี่นี่ปุ่นปุ่นปุ่นไหลเกินโคกไหลเกินโคกเลยสีสีมาดิสี
โอ้ยบ่ได้กันคักมันสิหมดลงตมบัด
บอกมันสิมันอยู่น้ำเลิกบีเนาะกูบเลยได้แบบนี้
ได้แล้วบ่สิบ่ได้จักโต
ลงน้ำเลิกเนาะกูบเลยแบบนี้นี่
เอากระคู่มาใส่รถเอาเป็นกูเหยียบปลาคอบ่นี่บังไงเลยนี่
ติเอาขึ้นมาเบิ่งกันน่ะ
จับไปจับไปพูดไปอยู่ทางคุณ
เอาขึ้นมาเบิ่งกันน่ะ
เอาเดี๋ยวมาดึงเนี่ย
ของแท้ละนี่
นี่
บูตัวนี้
หาหมานตัวนี้
บูดิ
บู
หาหมานตัวนี้
นี่นี่
นี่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 เอ้ย
โอ้มือหมานมือหมานมือแม่นอยู่
มือแม่น
ยังไงที่
กบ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 มันหมดตม
มันมุดตมแล้วก็ยังว่าเจ้าว่าปาดออกก็
นี่นี่นี่อย่างเนี่ย
ตัวนึงไม่เก๋
มือแม่นไปนั่นไปเก่ง
บ่มันหมนตมแล้ว
จับโอ้ปลาเก่งเนี่ย
นี่มันเจ้าต้องสาวหาโลดเดียว
นี่ยังครับดึบดับดึบดับ
ปาดปาด
ปลาคอหน่อย
เจ้าต้องสาวหาในตมโลด
เออเดี๋ยวจะเต้า
โอ้กูกำกับหลายเนาะ
เต้าหนักไปน้องเต้าจริงนั่นปลาคอหน่อยก็หน่อย
โอ้ปลาเข็งใหญ่ตัวนั้น
ตัวใหญ่เขาเอาไปกินแล้วเนาะ
โอ้ปลาเข็งใหญ่
พุ่นห้อยป่า
โอ้ห้อยป่าสิห้อยขาคนบ่แม่นห้อยป่า
อันนี้นี่ยังไงสิ เป็น
ที่มึงยางปลา
ปลาไหลแท้
ตื่นหมด
แข็งแรงเลยระวังหอย
มันมนตมซะแล้วไม่เก
มนแล้วเนาะ
มันมาหมนตม
ปลาคอหน่อยจับมัน
นั่งไปเถอะ
เร็ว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  ระวังหอยเลยเนี่ย
เก่งเก่งได้บ่นี่ตัวนึงนี่ตัวนึง ได้บ่เอาเขาแล้ว เขาในไทยแล้วอ่ะ
โอ้ไปแล้วลุดเลยนะ
รถมือซ้
เราขึ้นโคกโอ้ฝีมือเลย
ำฝีมือคักแค่ว่า
เอาขึ้นโคกเลย ของแท้ของแท้
น้ำพญาเก๋แล้วได้
นี่ตัวหน่อยยังดิ
แม่นบ่ก่อนขาด
นี่ไม่ได้ตัวจำนี่นะ
แม่น
เอาแม่
แม่นบ่ก็อยู่ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาจะได้บ่
เขาใส่บ่หำบ่ได้
คุณแม่งเตากับมี
โอ้บักดุกบักดุก
มันดุกบ่
ดุกบ่
ดุก
เข็ง กบกบกบสิ
กบ แม่นกบหรือแม่หยัง
เอากบที่
กูกบไหมเด็กกบ
เออ ไม่ตัวนี้ไม่ไพ่บ่
ไม่
ระวังเลยสินี่
มึงอย่าแรงหลายทีหามันมีไหมมันสิบาดขาบาดแข้ง โอ้เอาอยู่ในตมขึ้นมา
ไม่
พี่รู้ขึ้นแล้วไหน
ไม่คือตรงครับ
ก็ฝาดเนาะ ไม่ต้อง
นี่มาถึงหรอก
มีดขอเนาะมีดขอใคร
อยู่แถว
มันอยู่ที่หลายคนนี้เตา
นี่เท่าไหร่ดิ
อืม
ตัวใหญ่
แล้วก็ขึ้น
เต้าหำนี่บ่
อืม
เห็นหมดที่ได้ป่ะ
มันนี่ละปลา มันถูกน้ำบกแล้วมันก็บนขึ้น
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกันฮ้อนๆแล้วมันก็แงนหัว
เดี๋ยวก็ต้องโผล่ขึ้นมาล่ะ
เออ มันหลีเขาอยู่
ประกาศหรือประมัด สีประกาศหรือประมัดนี่สิ
โอ้โหแล้วก็กวักขึ้นมา
เอานี่ ปลายังนี่ มัดบ่ เฮ้กัดหน่อยบ่
โอ้ลงไปพุ่นได้บ่ล่ะพ่อ
บ่บ่ได้
นี่ปลาซิวอันนั้นปลามัด
บ่มี มีตัวน้อยๆเท่านั้น
ปลามัดตัวนี้เนี่ย
ถ้ามีมันก็เห็นตัวใหญ่ๆนี่ นะประกอบที่แล้วมันอยู่ที่สุดเลย
มาขันคือเถอะ
แช่มหมาป่าเลยนี่
โอ้ยเสียหาป่าเนาะ ยายเสียจะยาวกับบ่นุ่งยายเอ้ย ซักเสื้อผ้านี่มึงสนุกซัก
ดึงตรงนี้ขึ้นมาได้เพื่อเกะยก
หาปลาบ่คือออร่ามีลง ออร่ามีลงไปขั้น
ดึงมันตรงที่เราลองเบิ่งหามันตรงที่นี่มันมาอยู่ด้วย
ปลาไหล
ทางนี้เราจะเป็นน้ำนี่อยู่ตรงนี้เลย
น้ำหน่อยหน่อย
นี่ปลาคอนเป็นอะไร
เดี๋ยวปาด
ปลาคอหน่อย
ปาดก่อน
ตรงนี้มันจะอยู่น้ำตุ่ม
แล้วมันขึ้นมา มัน
มัน
ห่อนจักหน่อย มันโผล่แตหัวขึ้นมาแล้ว
ปาดมันถือหญ้าแล้วลงอย่าถือหำเนาะ
ยากที่
อีไงมันสิยากเด้
พูดแม่งอีโตไหม
โอ้ยแม่งอีเต่าแม่มึงเนี่ยเดินขบเข็บขบเข็บ
หลายตัวดิแม่งอีโต
มาสอนตัวน้ำมันนั่นน่ะนี่มันสิมึงนี่แหละมันเละ
มายายยายสิได้ซักผ้าคักเนาะ
แม่งอีโตล่ะ
โอ้ยยังสิจะไปเคยไปอีไงซักผ้า เจ้าสร้างหาเว้าเนาะ
ไผสันซัก
บักเพิงนี่ละซัก
นี่แม่งอีโต
ปุ่นปุ่นครับปุ่น
ยายเอ้ย
หาเนี่ยมันเจ็บแม่งอีโตเลย เจ็บแม่งอีโตกันโตอะไรล่ะ
กบปูน
ใช่ล่ะ มาใส่ซะแบบ
ลงทุนปานนี้ซื้อปลากันโลสอง 3 บาทเด้อ
ลงทุนคักปานนี้ติ
ไม่เอามาใส่
มันบ่มีแล้วว่ะดิ มันบ่มีเด้อว่ะ
เฮ้ยแม่นปลายังหนึ่ง
อันนี้มันก็เห็นแล้วว่ะ
นี่ดิแม่งจีเตา
แม่งอีโตหลายดิ
ปลาปากไง
ปลาปากแม่งไปล้างกัน
แม่งอีโตตัวนี้ล่ะ ขึ้นได้บ่ ขึ้นหานี่บ่ เข้าคือไว้ ไปแง่ว่ะ
ต้มปลา
เพราะว่ามันบ่มีเข้ามา มันแย่จะได้บ่
นั่นแหละครับ บ่มีปลา
มันบ่มีเด้นี่ ถ้ามันแย่ก็บ่ได้อย่างนี้นี่ เขาว่าเขาเบิ่งลักษณะ
ปลาตัวนึงคือเดี๋ยวเห็น
ปลาไหล หาปลาไหล
ถ้ามันมี
หาปลาไหล
จักแล้ว ถ้ามันจะเห็น
ปลาไหลก็สิมีบ่นี่
ปลาไหลก็จะมีบ่ ลักษณะเขาเบิ่งอยู่ ถ้ามันจะมีปลา มันเห็นมันออกมาแล้ว
มีบ่ปลาไหล
น้ำแห้งปานนี้
มี มีปลาไหลมี
บ่ลองบ่รู้จ้ะ
ไปครับ มีแต่ปลาปาก เบิ่งนำกันไหมครับ ลงยองปลาก่อนนะครับ มาครับบัดนี้ หลังจากเขาหาปลาได้แล้ว คือกับข้าวครับ นี่ครับ ปิ้งปลาปากใหญ่นะครับ
หอมบ่พี่น้อง หอมเด้พี่น้องเอ้ย
หอมผ่านกล้องไว้เด้ครับนี่
พุ่นน่ะ ทะลุกล้องพุ่นเด้พี่น้อง
ยกโป้นะครับ
พี่พอแล้วเด้อครับนี่ ก็มานำหมู่
ปลาจากประเทศใดเนี่ย
ครับ ปิ้งปลา นี่เพิ่นกำลังปิ้งครับ
ปิ้ง บอกยกโป้ครับเนาะ
เด้อพี่เด้อ กำลังก้อยนี่
นี่มันแบบ
เอามีดออกได้ละ กำลังก้อย
นี่ครับ ปลาค่อ ปลาค่อใหญ่
เอาได้อยู่
ปลากา
อันก้อย
ปลาขาว
ได้อยู่
ปูพี่อ้ายวันนั้น
อันนี้แม่เรากำลัง
ก้อยปลาติ
ก้อยปลาครับ ปลาขาวสอย
ปลา วันนี้ไปหามดแดงไหมวันนี้
ไปหามดแดงเลยบัดนี้
ก็บ่งบอกฟังพุ่นสิบ่มีบ่
มีอยู่พุ่น
สังขยาบ่
เดี๋ยวมูน
เดี๋ยวมูนบ่ไปงี้
เออ เออ
ก้อยปลาครับ
อันเหนียวมูนกับมะม่วง
ใส่ใบเตย
เอาเขาอยากใส่
หอม
นี่ตัวเขาบ่ใส่กับ
ทางบนเพิ่นกำลังเลือกปลาครับ ปล่อยน้ำลงนะครับ นี่ปลาขาวสอย โอ้ ซอยจุนะครับ จุกับมะม่วง ยิ้มแม่สิ นี่ <laughs> คนหาปลาครับ ปลาขาว
ปลากา ตายแล้วไป
อันเจ็ดที่กันไปอย่างนั้น ปลากุ้มครับ
ปลากุ้ม ปลาขาวนางฟ้า
ปลาขาว ปลาสอยครับ อันนี้ปลากุ้ม เจ็ดที่กัน
ตุ่ม
ปลาหลด
งาตุ่ม ตุ่ม
ไปครับ เอาที่เอาปลาหลดไปต้ม
ไปยังสิ
ไหนลูก
อ่ะ พอบ่
โอ้ ดินทราย
เอาไว้จุ่ม
ไปใส่มดแดง
ใส่ไฟให้
พอบ่
เอาอีก
ร้อน
เอาอีก มันบ่พอกินเด้ มันหลายเด้นั่น
เดี๋ยวผมหั่นนะครับ นมมา
เอา
เดี๋ยวหั่นไปครับ เดี๋ยวจะไปหามดแดงมาใส่
ด้วยไฟ
ไปเบิ่งนำกันไหมครับ
มดแดงกับมะม่วง
มาครับ ไป หั่นมดแดง
อ่า นะข้างบน มองนี่บ่ เอาหยังสอย
ไม่ใช่หรอก
ลองไปเบิ่งไกลๆ
โอ้ มองนี้ฮอดโต
พี่ พี่
นี่
มันสูง
นี่
ได้ไป
อันนี้ก็มี
ต่ออีกอะเนาะ ไป
ไป
ทางไหน
มดกัด มดกัด มดกัดครับ
มดกัด แข็งแรงบ่ อ่ะ
เอา
นี่ กัด กัด มดแดงกัด
กัดกับมดเหรอ ไป ถือไปก่อน
เอาอีกพี่น้อง เนื้อปลาเนาะ
อ๋อ
เอาใส่ ใส่ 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 โอ้ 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 โอ้
เพิ่มความส้มครับ ไป ไป เอาไป ไป
พู้น ทางลงไปเอาไข่มด อัน ข้างไปเอามดแดง
อื้อ ขาวจูนพูนครับมัน
สีชมพูด้วยนะ เนื้อปลาอยู่ในกล่อง
ไป ครับ
ไป ทีนี้เฮาไปปรุง เจอกัน อยู่เถียงนาจ้า อยู่พู้น ทางพู้น
ไปครับ หลังจากเฮาเอามดแดงใส่แล้ว ให้เชฟเพิ่นไปปรุง
เชฟเจนดี
พุ่นเด้อนั่นก็คั่วมาพริกน่ะ
ให้เชฟเพิ่นปรุงก้อยครับ นี่หม้อต้มครับ ต้ม ล้างข้าง ต้มใส่เกลือน้อยหนึ่งอันเนี่ย
เอ้ย เกก็เที่ยวไปส่งตลาด
เอาเลย เอาใส่จานเลย
เลยติ
เอาเลย พอแล้ว
ไปครับ เรียบร้อยครับ
นั่น มันสิขึ้นแล้วเด้ มันจอดอยู่นี่ มอน
มันเข้าฮ่ม
นี่
มันเข้าฮ่ม มันบ่เข้าไปลงทุนหรอก มัน
บ่แต่บ่ไปเบียด 10 ล้อเขา
บ่ใส่ปลาแดก
10 ล้อมาเดี๋ยวมัน
ก้อยบ่ใส่ปลาแดกเด้
ไหนนะ เจ้าบ่กินที่เรา เขาจะคั้นแซ่บไหม
อ๋อ
มันบ่แซ่บเด้ บ่ใส่
เขาได้เอาขวดน้ำปลามาบ่เนี่ย
ก็จังว่าเขาว่าหาน้ำปลาก็บ่เห็น
ใส่เกลือแทนก็ได้ครับ
เอาเกลือใส่ก็ได้
มาเติมน้ำเปล่า
ใส่กระตามาอยู่
ไปครับบัดนี้ เรียบร้อย
เพราะนี่เก๋มันมาแล้วไปบอกมันเอาน้ำปลามานำ
โอ้ ใส่บ่
เจ้าบอกดูยาย
ใส่ด้วย
นี่ ใส่ด้วย
เกียร์บ่เนี่ย
เด่นก็ได้เนาะ
หาเกียร์บ่ชูรส
ก้อย
โอ้ย ชูรส
อันนั้น
บ่ใส่เกียร์
ปลาแดกใส่บ่ก้อยนะ ปลาแดกใส่บ่ก้อย
ใส่หน่วยหนึ่ง
ใส่แม่นัด
นะ ฮะ มาหยอด มาหยอด
พี่จะไปใส่หลาย
ตามใจ
พอ พอแล้ว
หน่อยเดียวนึงดิ
ออกมาไป
ไปครับ แล้วแล้ว
อันนี้น้ำปลาสามปลาที่โยน
ไปกินข้าวครับบัดนี้
ลูกว้าวมานำแน่
ต้มปลาค่อใหญ่
มาครับ ต้มปลาค่อใหญ่ครับ
เอากล้องอันหมู่นี้มันเป็นจังซี่บ่
นี่ครับ
เป็นโทรศัพท์เลยบ่
เป็นกล้องซื่อๆ ครับ กล้องอย่างเดียวเลยครับ
แล้วก็ออกไปใช้โทรศัพท์
ครับ
เอาเข้าโทรศัพท์ได้เลย
บลูทูธครับ แต่ว่าผมเดี๋ยวลงคอมครับ กับตำบักหุ่ง ต้มปลา
แซ่บแซ่บ
แซ่บไปเถอะ
ปลาครับ เมนูครับ เดี๋ยวเพิ่นกำลังปูสาดครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน ยามกิน มาครับ บัดมากินข้าวครับ
บ้านทางนี้น้ำ
ที่ไรปานนั้นสิบ่เอาถ้วยมา
นี่
มีน้ำอยู่บ่
นี่
นี่ยัง
สิล้างมือก็ท่วมไล่ล้างไอ้ตัว
บ่ เสียวไปแล้วจับ
ยัง
ขึ้นมา
เราได้อีกสมปลา
ปลาคือมันตายนี่
หวานเก็บขึ้นมากินข้าวพ่อใหญ่ไหม เช้าๆ เจ้าจะเฮ็ดลื่นโลกเลื่อน ต้องยามกินคือขึ้นมากิน ล้างตีนล้างมือกินข้าว
แม่บอกสิ
มา มา มาเช้า
ตั้งหยังลง
ตั้งปลา อันนี้ตั้งปลา
ปลาเฮือน
เช้าพอแล้ว พอแล้ว เอาไปกินเนี่ย
ลูกข้าวปุ้นนะ
เออ
เพราะว่ามันไปเอาถ้วยมาอยู่เนาะ
นั่นเด้ถ้วยแม่ใบหนึ่งแม่ เฮ็ด
เออ ที่ต้องเข้าไปนั่งข้างตะน้อง
นั่งไหนตรงนี้
เออ นั่งกินข้างตะน้องเว้ย
นั่งนี่เลย
เขาคือบ่ไปกินละเงา
นั่งมือหนึ่งนั่ง นั่ง เออ
พอนะ บ่ บ่ซ้อน ซ้อน พอบ่ หนึ่ง สอง สาม สี่
ปลาย่างมาเลยนะ
ปลาย่างลงไปแม่
พอบ่ตัวหนึ่ง
ปลาย่างไปแล้วครับ
ลงมาไงเขานะครับ ปลานิโกเด้อพี่น้อง
ปลานิโกครับ
ชุบช็อกโกแลต
ปลานิโกพี่น้อง โอ้ แซ่บ ปลาปากเด้อพี่น้อง ปลาปากเด้อนี่ ปากมันพี่น้อง ปลาปาก เห็นบ่นี่พี่ เห็นบ่ พี่พอแล้วก็มากินนำเพิ่นเด้อ อย่าลืม ไปอยู่ทุ่ง อยู่ทุ่งนา มันพี่บุปผาเด้อ
หารักดี
อันเพิ่นได้ 25 เหรียญน่ะก็ส่งให้เพิ่นแหน่เด้อ พี่เอ้ย พี่เอไอ
เพิ่นทวงดูหลาย
ให้เพิ่นทวงดูหลาย เอาลาบก้อยปลาเข้าไปปิ้งเนี่ย
ไปหมกเนี่ย
เออ แล้วลงไปมะเขือ
แค่ใบตองกับข้าวนี่ค่ะ
เออ
ใบตองมาหมก นี่ใส่เตาเจ้า
พ่นพ่นเตา
มาครับ มากินข้าวเด้อบัดนี้
โอ้ย มานั่งเจ้าเขียนหมอเข้ามา
กินเลยค่ะ
เอาเลยครับ คลิปนี้ก็พากันกินข้าวกันครับ แล้วจั่งมาติดตามกันคลิปหน้านะครับ ก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ก็ยังต้องกินหวัง ก็อยากหวัง